Sir, I am Master Sergeant First Class วรากรวีวันที่เหตุการณ์ปกติครับ
ผู้อำนวยการหน่วยฝึกทหารใหม่ ตรงหน้า ยกอก กับผมร้อยโทสรวิทย์นวกะผู้ฝึกหน่วยฝึกทหารใหม่กรมพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองนำกำลังพลหน่วยฝึกทหารใหม่มากระทำพิธีเปิดการฝึกทหารใหม่ผลัดที่สองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้พร้อมแล้วครับ
เคารพ ตามที่กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองได้รับทหารกองประจำการรุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลัดที่สองเข้ารับราชการในหน่วยตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน ที่ผ่านมานั้นต้องทราบในวิชาต่างๆรู้ถึงที่ปฏิบัติตนในการเป็นที่รับราชการอยู่ในกองประจำการปลูกฝังจิตใจให้เป็นผู้มีคุณธรรม การฝึกทางยุทธวิธีและการฝึกอบรม
รู้สึกภูมิใจที่ได้รับเกียรติให้กับ ระเบียบวินัย ใช้ชีวิตเมื่อครั้งอยู่กับบ้าน แต่เมื่อผ่านช่วงการฝึกมีระเบียบวินัย โดยไม่รู้ตัวโอกาสที่น้องๆทหารใหม่ทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสองนี้ จะประพฤติตนให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่น้องๆทหารใหม่ทุกนาย รับบรมบารมีพระราชทานพรให้ผู้บังคับบัญชาความสุขความเจริญ ต้อนรับน้องๆทหารใหม่ทุกนาย ด้วยความปรารถนาดี
ท่าน กระผมพลทหารมูฮัมหมัดตอฟิก อิสาเอะสังกัดร้อยอาวุธเบาที่สองขอแสดงความรู้สึกจากใจจริงแทนเพื่อนทหารใหม่ ซึ่งมารับใช้ประเทศชาตินั้น ครั้งแรกพวกผมรู้สึกว้าเหว่เหมือนขาดญาติพี่น้องดูแลทุกสุขจากผู้บังคับบัญชาและทหารก่อนมารับราชการเป็นทหารพวกผมเคยคิดว่าเมื่อถูกเกณฑ์เป็นทหารนั้นมีความรับผิดชอบความสามัคคีและจะเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
การปฏิบัตินั้นจะหมั่นดูแลทุกสุข จะปกครองราชการด้วยความเป็นธรรม